แจกฟรีแล้ววันนี้ Sid Meier Civilization 6 เกมสร้างอารยธรรมระดับตำนาน ที่คุณจะต้องเริ่มสร้างชาติของคุณตั้งแต่ยุคหิน ฟันฝ่าบททดสอบแห่งกาลเวลา เลือกเส้นทางของคุณเองได้อย่างอิสระ จนได้เป็นผู้นำของโลกในด้านต่างๆ ข้อเกมวางแผนไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ Sid Meier Civilization ภาค 6 ก็ได้แจกฟรีทาง Epic Game Store แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดเกมนี้ให้เพื่อนๆได้เล่นแบบฟรีๆกันไปเลยครับ ถ้าคุณโหลดตอนนี้คุณจะเล่นได้ฟรีตลอดไป แต่ว่า มันแจกถึงแค่วันที่ 24 เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องรีบๆกันหน่อยนะ โดยที่ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมี ID Epic นะครับ เราก็มาลงชื่อเข้าใช้ก่อนเลยนะ วันนี้ผมจะมาสอนถึงขั้นสร้างบัญชีไปด้วยเลยแล้วกันนะ มันก็จะมีถามนะครับ พวกนี้ก็ไม่ต้อง ถ้าไม่เคยเล่นก็ไม่ต้องนะครับ อย่างผมก็เลือกจะไม่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวไปนะครับ อีเมล วันเกิด ชื่อนามสกุล รหัสผ่านนะครับ ใส่ไปเลย ตามที่เราจะใช้นั่นแหละครับ แล้วก็จดไว้ด้วยนะ แล้วทีนี้มันก็จะมี อีเมลส่งไปนะครับ ที่ Gmail ของเราหรือว่าเมลของเพื่อนๆนะครับ ที่สมัครไว้นะ นี่รอสักแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นมาของ Epic Game อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่ขึ้นก็ refresh เอาเนาะหรือไปดูใน Spam Box ก็ได้นะบางทีก็จะไปตรงนั้น แล้วก็ก๊อปโค้ดเนี่ย 500243 ของเพื่อนๆเป็นอะไรก็ตามนั้นนะครับอันนี้จะเป็น OTP นะใช้ครั้งเดียว อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย แค่นี้ก็จะเป็นการที่ว่าเรามี ID Epic แล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ ลงมาเลื่อนลงมาในโซนที่เขียนว่าเกมฟรีอย่างนี้นะครับ คุณก็กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็ ดาวน์โหลด เอ้ยไม่ใช่สิ มันต้อง ดาวน์โหลดได้เลยปะ กดดาวน์โหลดอย่างนี้เลย มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นหน้าจอสำหรับสั่งซื้อนะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้จ่ายได้ฟรีใช่ไหม กด ไปก็ได้ครับ อันนี้เขาส่งเมลมาให้นะเผื่อมีโปรโมชั่น กดสั่งซื้อไปนะครับ ถึงมันจะบอกว่าสั่งซื้อแต่ว่าก็คือเราได้ฟรีนะ ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เรียบร้อย ครับผมแค่นี้ก็คือได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าว่าจะเล่นเนี่ยก็ต้องดาวน์โหลด Launcher ด้วยนะครับ ก็กดดาวน์โหลด Launcher ไปเลยก็ได้นะ เนี่ยมันก็จะเอา Epic Installer มาลงนะครับผม ทีนี้มันก็จะคล้ายๆ Steam แหละนะ ก็กดเข้าไป จะลง Epic Game Launcher ไว้ที่ไหนครับ ก็ปกติก็ลงได้ C กันไปนะครับ รอให้ตัว Launcher มัน install สักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้พอเรา install เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้าจอ login นะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับ อีเมลที่เราสมัครเมื่อกี้นะ เหมือนเดิมครับ กลับเข้าไปดูที่อีเมลของเรานะครับ ก็จะมีรหัสส่งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ 11115375 นะครับ Remember device นะครับ รอบต่อไปจะได้ไม่ต้องล็อกอินแบบนี้อีกนะครับ ก็ yes continue ไปเลยครับผม โอเค ทีนี้เข้ามาแล้ว หน้าตาก็สังเกตดูว่ามันจะคล้ายๆกับบนเว็บเลยนะครับ ก็เรามีแล้วใช่ไหมอันนี้ เราก็กดเข้าไป ก็ in library เรียบร้อย กดเข้าไปดูที่ library นะครับ เรามีเกมอะไรแล้วบ้าง นี่มาแล้วนะครับ Civilization ก็สามารถ install แล้วก็พอ install เสร็จก็สามารถเล่นได้เลยครับผม แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ก็จัดสรรเวลานอนกันให้ดีนะครับ เพราะว่าเกมนี้บอกเลยว่ากินเวลาเยอะมาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆติดปัญหาหรือว่าข้อสงสัยในการเล่นเกมนี้อยากได้เทคนิคดีๆ ก็ติดตามช่องผมไว้ได้นะครับ Fatboy ข้าวยินดีเล่นกับเพื่อนๆทุกคนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ